สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับข่าวดีใด จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้ข่าวดีใดจะเกิดขึ้นกับคุณการอ่านจะเป็นการอ่านแบบ โดยรวมดังนั้นให้ดูไปเป็นแนวทางดูไปเป็นไกด์ไลน์นะคะ หากอะไรที่จะเป็นการที่จะต้องลงทุนการคิดการตัดสินใจเนี่ย ถ้าไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัวอย่าเอาคำทำนายในนี้ไปตัดสินใจลงทุนทำอะไรนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าอ่านของใครไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัวไม่ใช่ ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอลูกเต๋า เปิดนำหน่อย การรักษา สดใสคล้ายๆเด็กการทิ้งโอเค จากตามหน้าไพ่เนี่ยเหมือนกับว่า มันถ้าเป็นเด็กเนี่ยจะไม่ได้ดูเรื่องเกี่ยวกับเด็กนะคะ แต่จะดูเรื่องเกี่ยวกับตัวคุณเลย คล้ายๆกับ คนที่ ได้ละทิ้งอะไรที่มันไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์ คล้ายๆกับจะใช้คำว่าชีวิตใหม่ที่ปราศจากความทุกข์ หรือแม้กระทั่งคำว่าโรคเนี่ยบางทีจะเป็นโรคทางใจ โรคทางความคิดแบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับเด็กเนี่ย เด็กเขาจะเป็นผ้าขาวก็คือการใช้ชีวิตแบบ ไม่ต้องเครียดอะไรมากประมาณนี้ด้วย แล้วก็ คุณจะละทิ้งอะไรที่แบบว่า toxic กับตัวเองอะค่ะ เป็นพิษกับตัวเองได้ง่ายมาก อ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะด้วยไพ่ทาโร่ หลายสิ่งหลายอย่างในตอนนี้เหมือนกับมันหยุดชะงักหรือแม้กระทั่ง ไม่ค่อยมีความคืบหน้าสักเท่าไหร่นะคะ หรือบางคนอาจจะเพิ่ง คือผ่านความเหนื่อยกาย หรือเหนื่อยใจ ประมาณนี้ด้วย ถ้าตีอีกในหนึ่งบวกกับลูกเต๋าเนี่ยจะเป็นช่วงที่ คุณกลับมาฟื้นฟู บางสิ่งบางอย่าง บางทีนะ หลายคนตอนนี้ค่อนข้างที่จะ เก็บตัวหรือว่าอยากเก็บตัวไม่ค่อยอยากสุงสิงอะไรกับใครมากมายสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ คือคนเหนื่อยอะแล้วพอเหนื่อยเหมือนแบบเราทำงานมาเหนื่อยๆใช่ป่ะเราก็อยากแบบอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาเรียกว่าอะไรนะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตการทำงานอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ เหมือนเป็นไฟบังคับให้คุณต้องออกสื่อออกงานสังคมนะคะ The World โอกาสใหม่ๆ หลายคนกำลังริเริ่มทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยหรือเปล่า Judgment อยู่ในช่วงการตัดสินใจ บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการย้ายงานหรือการหางานใหม่รายได้เสริมแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ จากตามหน้าไพ่เนี่ยตัวคุณอยากอยู่นิ่งๆ แต่ว่าเหมือนกับจะต้องมีการติดต่อประสานงาน คือจะบอกว่า ทุกอย่างอะจะดีขึ้น แต่ว่าคุณอาจจะต้องมีการฝืนลุกขึ้นทำอะไรสักหน่อยอะค่ะ ไพ่ Judgment เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจหรือว่าทำอาชีพอะไรอยู่ หรือคิดจะทำอาชีพเสริม จะต้องหมั่นออกสื่อออก คือเขาเรียกว่าจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย คือจะต้องคุยค่อนข้างเยอะอะ ทีนี้ ผลบุญต่างๆที่คุณทำมาไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญน้อย กำลังจะส่งผลให้กับคุณนะไพ่ Judgment เนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี แต่ลืมคิดไปว่า บางทีแล้วเนี่ยสิ่งดีๆอ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาจากคนที่คุณทำดีด้วยหรอก สองไม้เท้า สองไม้เท้า สามเหรียญมีการวางแผนเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองใช่ไหม หรือแม้กระทั่งใครที่ทำธุรกิจการงานเนี่ยดูมันไม่ค่อยมีความคืบหน้าสักเท่าไหร่จนคุณก็ค่อนข้างที่จะกังวลใจเพราะลงทุนลงแรง คือเต็มกำลัง ทีนี้เรามาดูข่าวดีกันนะคะว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไร The Magician มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันการสื่อสารการเจรจา 9ถ้วย Strength ราชาถือถ้วย 3ถ้วย โอเค หากใครที่แบบว่าเคยมีปัญหาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันในเรื่องของความรักนะคะ มีเกณฑ์มากๆที่จะได้กลับมาพูดคุยกัน แต่ถึงกับขนาดคบกันไหม จากตามหน้าไพ่เนี่ย มีเกณฑ์กลับมาคืนดีอยู่นะคะ แต่ในบางกรณีก็คือจะมีการเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ถ้าถามในเรื่องของการงาน การสื่อสารการเจรจาคือ คุยกับใครแล้วคุณจะดูมี คือคล้ายๆกับดาวพุธอะ การสื่อสารเจรจาจะราบรื่นหรือแม้กระทั่งแบบว่า เป็นที่ยอมรับ คือพูดง่ายขายคล่องประมาณนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งเห็นในเรื่องของจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือสนับสนุนตัวคุณด้วย ข่าวดีที่คุณจะได้รับอีกในหนึ่ง จะเป็นในเรื่องของบางคนจะได้ในสิ่งที่เคยอยากได้มานาน จะได้ซื้ออะไรในสิ่งที่อยากจะซื้อมานานด้วยนะคะ แต่หลักๆจะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งคำว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลูกค้า เข้ามาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆ เงินมีใช้ไม่ขาดมือนะคะ แต่ตัวคุณเองอ่ะจะเป็นคนที่ ใจดี ฉะนั้นแล้วอ่ะ บางทีแล้วอ่ะ ก็อย่าใจดีมากเกินไป ใจดีกับตัวเองเยอะๆหน่อยนะคะ มาต่อสิ โอกาสที่เหมาะสม ความก้าวหน้า ชีวิตชีวาเนี่ยคล้ายๆไพ่ใบเนี้ย โอเค เคยได้ยินคำว่า จังหวะของชีวิตไหม ซึ่งคำว่าจังหวะของชีวิตเนี่ย มันเกิดจากตัวคุณทำเดิมๆ ทำสิ่งเดิมๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ พอถึงจังหวะชีวิตอะค่ะ ที่เราจะต้องแบบ มันเป็นจังหวะของเราแล้วอะ มันเป็นเวลาของเราแล้วอะ คุณจะก้าวหน้ามาก เพราะหนึ่ง สมมุติว่าพูดในเรื่องของมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือสนับสนุนใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยผู้ใหญ่เขาก็จะดูผลงานของเราที่ผ่านมา ฉะนั้นแล้วอะ มันไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาคุณทำแล้วมัน ติดขัดอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยเรามีเนื้องาน เรามีชิ้นงานให้ผู้ใหญ่ได้ดู แล้วก็ ที่แน่ๆ ถ้าเกิดใครทำอาชีพประจำ งานประจำ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นนะ เพราะว่าเห็นตั้งแต่9ถ้วยแล้ว คือจะเป็นชีวิตใหม่อะ อะไรที่คุณเคยทุกข์ใจ อะไรที่คุณเคยคิดว่าคุณอับโชค บางทีแล้วอะ เดี๋ยวนะ The Magician บางทีเราอยู่เฉยๆไม่ได้ โชคไม่เข้าหา อาจจะต้อง เขาเรียกว่า วาจาเรียกทรัพย์ ขอให้พูดแต่สิ่งดีๆ หรือหมั่นพูดคุย หมั่นสื่อสาร หมั่นสร้างตัวตนขึ้นมาค่ะ หากใครที่ทำงานประจำแล้ว ถามว่าเฮ้ย จะ มีเงินเพิ่มขึ้นมากไหม คุณจะต้องสร้างช่องทางขึ้นมาก่อนนะมันถึงจะมีนะ คือจากตามหน้าไพ่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วจะมีเลย อาจจะต้องมองหาช่องทางลู่ทางด้วย เพราะว่าก็เป็นโอกาสที่เหมาะสมอยู่นะคะ ที่คุณสามารถที่จะสร้างรายได้จากอาชีพเสริมของคุณได้ งานใหญ่ หากใครทำทีฟรีแลนซ์ เดี๋ยวจะมีงานใหญ่เข้ามาให้คุณรับผิดชอบนะคะ ขอดูสิ่งที่ติดอยู่ในใจหน่อย ช่วงที่ดีที่สุด ชีวิตอิสระ บางคนอาจจะนึกถึงในเรื่องของ อดีตที่มันทำให้คุณหมดแรงหรือหมดพลัง เช่น อย่างที่บอกว่าโอเค ถ้าเคยทำอะไรมาบางอย่างแล้วมันไม่ปังอ่ะ บางทีแล้วว่ามันอาจจะเป็น สิ่งที่ฉุดรั้งคุณไว้ ถ้าคุณ คอยนึกถึงอดีตที่ผ่านมาที่เราทำผิดพลาดล้มเหลวในช่วงเวลาเนี้ยจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่ ตัวคุณจะใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าไอเดียมาสร้างเงินสร้างทอง คำว่าอภิมหาเศรษฐีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ในเรื่องของการเงิน เขาเรียกว่าโอเคบางท่านก็ต้องดูที่แต่ละท่านนะด้วยนะคะว่า มีภาระหนี้สินอะไรบ้าง แต่ จากตามหน้าไพ่เนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะ จะมีคนหนึ่งที่ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิง จะมีผู้ชายหรือแม้กระทั่ง เขาเรียกว่า เป็นผู้หญิงด้วยกันเนี่ยรูปร่างท้วม เข้ามาช่วยให้การช่วยเหลือสนับสนุน แล้วก็ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชาย คนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณเนี่ยจะเป็นคนที่หนุนดวงคุณนะคะ หนึ่งไม้เท้า ถ้าคิดจะทำอะไรให้ค่อยๆเริ่มนะ เพราะว่าตัวคุณ ในบางท่านอาจจะมีความเครียดง่ายหรือวิตกกังวลง่ายอะค่ะ 9ดาบอะจะคล้ายๆกับ5ถ้วย เลิกเสียใจกับอดีตที่มันผ่านมา แล้วก็อาจจะต้องมีการลุกขึ้น การเปลี่ยนแปลง การอย่ายึดติดกับ สิ่งที่ เดี๋ยวนะ การยึดติดกับสิ่งที่คุณเคยทำ หรือยึดติดกับอดีตอะค่ะ 8เหรียญ บางทีแล้วอะ คนที่มาดูคลิปเนี้ย ถ้าเป็นทำงานที่เป็นเจ้านายตัวเองอะ ทำอาชีพอะไรก็ได้ที่ตัวเองทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วไม่เบื่อ คล้ายๆกับ ตื่นขึ้นมาแล้วอยากทำอะ ทำสิ่งนั้นจะสร้างรายได้มหาศาลให้กับคุณเลยนะ แต่8เหรียญคือเป็นไพ่ที่ต้องทำซ้ำจริงๆ ซ้ำแบบคือใช้เวลาค่ะ ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างที่จะสูง แต่จะสร้างรายได้ให้กับคุณแบบเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาไม่ขาดสายนะคะ ใครที่แบบผู้หวังดี ใครที่เคยทะเลาะกับใครหรือมีปัญหาอะไรกับใครอ่ะ จะได้พูดคุยกันนะ จะมีตัวกลางเข้ามาปกปิด สร้างรายได้ จะบอกว่า ตอนที่คุณมันมีไพ่ปกปิดสร้างรายได้ ตอนที่คุณจะทำอะไรอ่ะ ขอให้ทำเองคนเดียว อย่า ร่วมลงทุนอะไรกับใครเด็ดขาด แต่อันนี้เป็นโดยรวมนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รู้จักคนนั้นดีพอ บางทีญาติกันยังโกงกันได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะมีอะไรที่ปกปิดทีเนี้ย ถ้าเกิดคุณจะสร้างรายได้ ก็อย่าเพิ่งบอกใครเหมือนกัน ให้เก็บเป็นความลับนะคะ เพราะว่าไม่นั้นน่ะ เสียงของคนอื่นน่ะ จะทำให้คุณไขว้เขวได้ เสน่ห์ดึงดูด หมั่นดูแลตัวเองแบบ จะใช้คำว่าสะอาด หมั่นดูแลตัวเอง เพราะว่า หน้าตาใบหน้ายิ้มแย้ม จะยิ่งทำให้เงินเข้าหาคุณนะคะ ขอให้จริงจังกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำ ขอให้คำว่าอภิมหาเศรษฐีเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า โชคดีค่ะ